เปิดผลงานนักตบสาวทีมชาติไทยที่ไฉไลลงเล่นใน เอส วี League ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในขณะนี้ เรามาดูกันนะครับว่านักตบสาวไทยคนไหนที่มีผลงานสุดปัง รวมถึงคนไหนที่มีผลงานสุดพังกันบ้าง มาไล่ดูกันทีละคน รวมถึงส่งกำลังแรงใจและแรงเชียร์ให้พวกเธอกันนะครับสำหรับการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกอาชีพของประเทศญี่ปุ่นหรือ เอส วี League มีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเล่นอยู่ในลีกนี้หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้ง middle block คนเก่งที่เล่นให้กับทีม พี เอฟ ยู Blue Class เตยหัตถยาบำรุงสุข เล่นให้กับสโมสรฮิซามิสึสปริงส์ อัจฉรพรคงยศ ไก่วิมลรัตนพันธ์ และน้องยูฟ่าดลพรสินโพ ที่เล่นให้กับทีมอารันมาเรยามากาตานอกจากนี้ยังมีกัปตันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่เล่นให้กับทีมวิกตอรินะฮิเมจิ รวมถึงเซตเตอร์จอมเก๋าตำนานทีมตบสาวไทยอย่างนุสราต้อมคำที่เป็นทั้งสตาฟโค้ชและผู้เล่นให้กับทีมควีนเซคาริยะนะครับซึ่งผลงานของสาวๆแต่ละคนก็มีทั้งดีมากและดีน้อยแตกต่างกันออกไป เรามาไล่เรียงดูผลงานของพวกเธอทีละคนกันเลยครับคนแรกเรามาดูกันที่ middle block หรือบล็อกกลางบอลเร็วเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทย อย่างทัดดาวนึกแจ้ง ที่เล่นให้กับสโมสร พี เอฟ ยู Blue Class ที่ปัจจุบันรั้งอันดับ สี่ ของตาราง เอส วี League โดย พี เอฟ ยู Blue Class ในตอนนี้แข่งไป ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สิบห้า แพ้ เก้า ซึ่งก็ถือว่าผลงานดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผลงานส่วนตัวของสาวแนนทัดดาวนึกแจ้ง บล็อกกลางบอลเร็วสาวร้อยเอ็ดวัย สามสิบสอง ปีของทีมชาติไทยเรา เธอมีผลงานที่ยอดเยี่ยมพอตัวนะครับ ได้เล่นเป็น middle block ตัวหลักของ พี เอฟ ยู อย่างต่อเนื่อง โดยถูกส่งลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสี่ เกมเลยนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสี่ เซต ทำคะแนนได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน โดยแบ่งเป็นตีทำคะแนนไป เก้าสิบสอง คะแนน ได้คะแนนจากการบล็อก สามสิบเอ็ด คะแนน และได้คะแนนจากการเสิร์ฟ เอช สอง คะแนน ซึ่งถือว่าสูงมากในตำแหน่ง middle block ด้วยกันนะครับสำหรับแนนทัดดาวนึกแจ้งนั้น ถือว่าเป็น middle block คนสำคัญเลยทีเดียวนะครับของ พี เอฟ ยู Blue Class เพราะดูจากการที่โค้ชมักจะส่งเธอลงสนามในเกมสำคัญ และลงเล่นในแมตช์ที่เจอกับทีมที่แข็งแกร่ง แต่ก็จะให้แนนทัดดาวนั้นได้พักและลงเล่นบ้างเป็นบางเกม ในเกมที่พบกับทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก และเมื่อใดก็ตามเมื่อทัดดาวนึกแจ้งได้ลงสนาม ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแม้แต่น้อยนะฮะเพราะทัดดาวนั้นสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรู้ใจ โดยเฉพาะการเล่นร่วมกับมือเซตของทีมที่เซตเข้ามือได้อย่างรู้ใจ ทำให้แนนทัดดาวนั้นตบทำคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการลงเล่นให้กับทีมแมวสีน้ำเงินอย่าง พี เอฟ ยู Blue Class อย่างมากเลยละครับมาดูกันที่สาว middle block ของทีมตบสาวไทยอีกหนึ่งคน ได้แก่สาวเตยหัตถยาบำรุงสุข ที่เล่นให้กับทีมฮิซามิสึกสปริง โดยในตอนนี้ติดลมบนอยู่ในอันดับที่สอง ของศึกวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น โดยทีมฮิซามิสึสปริงแข่งไป ย ยี่สิบสี่ เกม ชนะมากถึง สิบแปด เกม และแพ้เพียง หก เกมเท่านั้น รั้งรองจ่าฝูงอย่างสง่าผ่าเผยนะฮะสำหรับผลงานส่วนตัวของหัตถยาบำรุงสุขแอดมองว่าเธอได้รับโอกาสน้อยไปหน่อยนะฮะโดยเธอลงเล่นไปเพียงแค่ สิบแปด เกมจาก ยี่สิบสี่ เกม ถูกส่งลงเล่นไป สามสิบสี่ เซตทำได้ หกสิบสี่ คะแนน แบ่งเป็นตีทำคะแนนโดยตรง สามสิบสาม คะแนน ได้คะแนนจากการบล็อก ยี่สิบหก คะแนน และได้คะแนนจากการเสิร์ฟเอช ห้า คะแนน รวมหัตถยาบำรุงสุขทำได้ หกสิบสี่ คะแนนนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วแอดมองว่าเตยหัตถยาบำรุงสุขของเราก็เล่นได้ดีนะครับ แต่รู้สึกว่าเซตเตอร์ของทีมจะไม่ค่อยเซตบอลให้เตยเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่เซตให้ทางหัวเสาซะมากกว่า จึงทำให้เตยหัตถยาบำรุงสุขไม่ค่อยได้ตีบอลจากบอลเร็วเท่าใดนักทำให้มีผลงานไม่ค่อยจะน่าพึงพอใจเท่าใดนักนะฮะเราย้ายกันมาดูที่ทีมอารันมาเรยามากาตาทีมดังของศึก เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น เพราะทีมนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมีดาวตบสาวสุดสวยทีมชาติไทยอยู่ถึง สาม คน ทั้งเพียวอัจฉราพรคงยศ น้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ รวมถึงน้องยูฟ่าดลพรสินโพ ที่ตอนนี้น้องยูฟ่ากำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นเข่าฉีกขาดอยู่ในขณะนี้นะฮะสำหรับทีมอารันมาเรยามากาต้านั้น ตอนนี้ผลงานไม่สู้ดีนัก ถึงแม้เกมล่าสุดจะชนะมาก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลทีมอารันมาเร่ทำได้เพียงชนะ สาม เกม และแพ้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด เกม จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมนะครับ ปัจจุบันรั้งอันดับที่ สิบสาม จาก สิบสี่ ทีมเรามาเริ่มกันที่อัจฉรพรคงยศในตำแหน่งตัวตีหัวเสาของอารันมาเรยามากาต้านะฮะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผลงานของทีมจะไม่สู้ดีนัก แต่ผลงานส่วนตัวของอัจฉรพรนั้นก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ โดยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง แมตช์ หกสิบเก้า เซต ทำคะแนนไปมากถึง สองร้อยห้าสิบห้า คะแนน โดยแบ่งเป็นตบทำคะแนน สองร้อยยี่สิบแปด คะแนน ได้คะแนนจากการบล็อก ยี่สิบเอ็ด คะแนน และได้คะแนนจากการเสิร์ฟเอช หก คะแนนนะครับโดยเพียวอัจฉรพรคงยศ รั้งอันดับผู้ทำคะแนนสูงสุดของ เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของลีกนะฮะ และยังเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมอารันมาเรยามากาต้าอีกด้วย เรียกว่าผลงานส่วนตัวของสาวเพียวอัจฉรพรคงยศนั้นมีความยอดเยี่ยม สวนทางกับผลงานของทีมก็ว่าได้นะฮะมาดูดาวตบสาวไทยอีกคนของทีมอารันมาเรยามากาต้าในตำแหน่ง middle block อย่างน้องชิคเก้นไก่วิมลรัตนพันธ์สำหรับน้องไก่นั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้อัจฉรพรเลยนะครับ เมื่อน้องไก่นั้นเป็นที่ไว้วางใจของโค้ชคิตาฮาระสึโทมุ โดยได้ลงเล่นเป็น middle block ตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน้องไก่นั้นถูกส่งลงสนามไป ยี่สิบสอง แมตช์และได้เล่นมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด เซตทำคะแนนได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน โดยแบ่งเป็นตีทำคะแนน แปดสิบเอ็ด คะแนน ได้คะแนนจากการบล็อก ห้าสิบเอ็ด คะแนน และได้คะแนนจากการเสิร์ฟ เอช สิบห้า คะแนนนะฮะ ดูไปดูมาน้องไก่นั้นเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า ของลีก ก็ถือว่าสูงมากสำหรับผู้เล่นในตำแหน่ง middle block นะฮะซึ่งในตำแหน่ง middle block นี้น้องไก่เองก็ติด top ห้า ของ เอส วี League ได้อย่างสง่าผ่าเผย ที่สำคัญเธอรั้งอันดับ สี่ เป็นผู้ทำคะแนนบล็อกต่อเซตสูงสุดได้อีกด้วยนะครับและแล้วจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของน้องไก่และน้องเพียว ก็สามารถพาทีมอารันมาเรยามากาต้าหนีบ๊วยได้สำเร็จขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบ บสาม จาก สิบสี่ ทีมแล้วในตอนนี้นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับสาวไทยอีกหนึ่งคนในทีมอารันมาเรยามากาต้าอย่างน้องยูฟ่าดลพรสินโพที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นเข่าฉีกขาดจนต้องผ่าตัดและกำลังพักรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้น้องยูฟ่านั้นหายเจ็บกลับมาลงเล่นให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันเร็ววันนะครับมาดูที่ทีมดังอย่างวิกตอรินะฮิเมจิกันบ้างที่มีกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่ลงเล่นให้กับทีมนี้นะครับสำหรับชัชชุอรนั้นหลังจากที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราคว้าแชมป์ซีเกม สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จเธอก็บินลัดฟ้ามาช่วยทีมวิกตอรินะฮิเมจิโดยทันทีแต่บุ๋มบิ๋มนั้นเพิ่งมีโอกาสลงสนามไปแค่สองเซตนะฮะโดยทำได้ห้าคะแนนก็พอเข้าใจได้นะครับว่าน้องนั้นอยู่ในช่วงของการปรับตัวพอสมควรแต่เชื่อเหลือเกินว่าชัชชุอรโมกศรีจะต้องแข็งแกร่งและมีผลงานที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับทีมวิกตอรินะฮิเมจิปัจจุบันรั้งอันดับห้าของตาราง เอส วี League โดยแข่งไป ยี่สิบหก แมตช์ชนะ สิบหก แพ้ สิบ ก็ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมพอตัวเลยนะครับและหลังจากนี้แอดเชื่อว่าชัชชุอรโมกศรีจะพาทีมวิกตอรินะฮิเมจิสร้างผลงานได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมาปิดท้ายกันที่ตำนานเซตเตอร์ของทีมตบสาวไทยของเราอย่างซาร่านุสราต้อมคำที่เป็นทั้งสตาฟโค้ชและเป็นทั้งเซตเตอร์ของทีมควินเซคาริยะของ เอส วี League ประเทศญี่ปุ่นสำหรับสาวราชบุรีวัย สี่สิบ ปีคนนี้ยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงเล่นไปพอหอมปากหอมคอนะฮะเล่นไป สิบสี่ แมตช์ สามสิบเก้า เซตโดยนุสราต้อมคำยังคงรักษามาตรฐานในด้านการเซตได้อย่างยอดเยี่ยมมีการเล่นที่หลากหลายทั้งบอลสั้นบอลยาวบอลสูตรบอลสามเมตรเธอจะได้หมดแบบสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมือเซตแต่ก็สามารถทำคะแนนได้โดยตรงได้ถึงเจ็ดคะแนนแบ่งเป็นการทำคะแนนจากการตีบอลและการเล่นบอลสองทำไปได้สี่คะแนนได้คะแนนจากการบล็อกสองคะแนนและได้คะแนนจากการเสิร์ฟเอชหนึ่งคะแนนรวมเป็นเจ็ดคะแนนนะครับซาร่านุสราต้อมคำนั้นทำหน้าที่ทั้งการเป็นสตาฟโค้ชด้านการเซตและเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ได้เป็นอย่างดีโดยพาทีมควินเซคาริยะชนะ สิบสาม เกมแพ้ สิบสาม เกมรั้งอันดับแปดของตาราง เอส วี League อยู่ในขณะนี้นะครับนี่ก็เป็นนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยที่โลดแล่นสร้างผลงานในสโมสรแดนปลาดิบประเทศญี่ปุ่นหรือ เอส วี League ที่ส่วนใหญ่ก็สามารถสร้างผลงานได้เป็นอย่างดีพาทีมต้นสังกัดมีผลงานที่ดีขึ้นที่สำคัญนอกเหนือจากความสำเร็จในญี่ปุ่นและเงินทองที่ได้เป็นกอบเป็นกำแล้วสาวนักตบทีมชาติไทยก็จะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าในการลงเล่นในลีกวอลเลย์บอลอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยนะครับช่องข้างสนามก็ขออวยพรให้นักตบลูกยางสาวไทยทุกคนโชคดีฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวลูกยางทีมชาติไทยของเราต่อไปรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนามโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับ